สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยผู้พิการของศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายและความร่วมมือด้านดาราศาสตร์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ 22 สิงหาคม 2567 เวลา 8:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายตั้งอยู่ในเขตซงเจียงแถบชานเมืองนครเซี่ยงไฮ้ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงศาสตราจารย์นายแพทย์จิ้นหลิงจิงผู้อำนวยการศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายและผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรแบบจำลองศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายศูนย์ฟื้นฟูนี้เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลในภาคตะวันออกของจีนมีพื้นที่ 264,000 ตารางเมตรมีอาคาร 19 หลังเตียงผู้ป่วย 1,000 เตียงที่สำคัญเป็นศูนย์ที่รักษาฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจครอบคลุมทุกด้านที่ก้าวหน้าทันสมัยรับผู้ป่วยราว 500,000 คนต่อปี ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำนครเซี่ยงไฮ้และนายหุยเหลียงยู่รองนายกรัฐมนตรีมาเปิดศูนย์นี้เมื่อปี 2550 มุ่งความเป็นเลิศ 4 ด้านหลักได้แก่การรักษาผู้ป่วยการทำวิจัยการพัฒนาบุคลากรและวิศวกรรมเพื่อการฟื้นฟูยึดมั่นหลักการการฟื้นฟูอย่างครอบคลุมทั้งร่างกายและจิตใจฟื้นฟูทักษะการใช้ชีวิตประจำวันและการปรับตัวเข้ากับสังคม ด้านการรักษาผู้ป่วยมีการฟื้นฟูระบบประสาทการฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อการฟื้นฟูหัวใจและปอดการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็งการฟื้นฟูในเด็กสุขภาพสตรีและผู้มีปัญหาทางการได้ยินและมองเห็น ด้านการทำวิจัยและพัฒนาบุคลากรร่วมมือด้านการศึกษากับมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนและต่างประเทศกว่า 30 แห่ง ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยถงจี้นครเซี่ยงไฮ้จัดหลักสูตรเวชศาสตร์การฟื้นฟูระดับปริญญาตรี 2+2 เรียนที่มหาวิทยาลัยถงจี้ 2 ปีและที่ศูนย์ฟื้นฟูอีก 2 ปี ระดับปริญญาโทและปริญญาเอกรับนักศึกษากว่า 300 คนต่อปีมีสมาพันธ์โลกด้านการฟื้นฟูทางกายภาพให้การรับรองและถือเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ดีที่สุดของจีน และด้านวิศวกรรมเพื่อการฟื้นฟูผสมผสานการฟื้นฟูที่ดีอยู่แล้วกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรการฟื้นฟูด้วยธาราบำบัดช่วยเหลือผู้มีปัญหาเรื่องการลงน้ำหนักผู้ป่วยหลอดเลือดสมองหรือผ่านการผ่าตัดข้อเข่ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวใต้น้ำนำมาวิเคราะห์และช่วยเหลือได้อย่างตรงจุด ที่ชั้น 5 ทอดพระเนตรแผนกการบำบัดและการฟื้นฟูระบบประสาทจัดสร้างห้องและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีพื้นที่เปิดโล่งการทำกิจกรรมฟื้นฟูร่วมกันของผู้ป่วยผู้พิการไม่โดดเดี่ยวทำให้รู้สึกว่าการบำบัดฟื้นฟูคล้ายกับการเล่นเกมหรือออกกำลังกายเกิดกำลังใจพัฒนาฝึกฝนไม่ต้องนอนอยู่แต่ที่เตียง ที่ชั้น 4 เป็นแผนกออร์โธปิดิกส์มีศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ที่บาดเจ็บจากการทำงานให้กลับไปทำงานได้อย่างเป็นปกติฝึกการใช้ชีวิตประจำวันเช่นทำอาหาร มีสถิติของผู้ป่วยในนครเซี่ยงไฮ้มารับการรักษา80% สามารถกลับออกไปทำงานได้เป็นปกติถึง78%ที่ชั้น 2 เป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมผู้สูญเสียการสื่อสารการออกเสียงหรือผู้มีภาวะการกลืนลำบากและมีห้องฟื้นฟูอัจฉริยะกาลิเลโอที่จำลองสถานการณ์เสมือนจริงในสภาวะต่างๆเช่นเดินป่าล่องเรือหรือนั่งรถเพื่อให้ผู้เจ็บป่วยกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ต่อไป การบำบัดฟื้นฟูมีผู้เชี่ยวชาญเช่นแพทย์พยาบาลนักกายภาพนักจิตวิทยาคอยดูแลช่วยเหลือช่วยฝึกอย่างใกล้ชิดจัดสร้างห้องและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีพื้นที่กว้างขวางการทำกิจกรรมฟื้นฟูคล้ายกับการเล่นเกมหรือออกกำลังกายเกิดกำลังใจพัฒนาฝึกฝนไม่ต้องอยู่แต่ที่เตียง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระมหากรุณาธิคุณทรงริเริ่มช่วยเหลือผู้พิการและผู้ป่วยในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2534 ทรงก่อตั้งสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ขึ้นเพื่อฟื้นฟูทั้งด้านการแพทย์การศึกษาอาชีพและได้กลับเข้าสังคม การเสด็จพระราชดำเนินเยือนศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายครั้งนี้นอกจากสานต่อความร่วมมือกันแล้วยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้เห็นพัฒนาการความก้าวหน้าเห็นประโยชน์และความสำคัญของการรักษาผู้ป่วยการทำวิจัยการพัฒนาบุคลากรและนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้ผู้พิการหรือผู้ป่วยจากอาการโรคหรือสาเหตุอื่นใดทุกเพศทุกวัยได้รับการรักษาดูแลฟื้นฟูอย่างเอาใจใส่ทั้งด้านร่างกายและจิตใจให้พร้อมอยู่ในสังคมได้ต่อไป จากนั้นเวลา 13:25 น.เสด็จพระราชดำเนินไปสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ตั้งอยู่ที่เขตซงเจียงทางตะวันตกเฉียงใต้ของนครเซี่ยงไฮ้ จุดแรกทอดพระเนตรกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 13 เมตรและ 25 เมตร ซึ่งศาสตราจารย์หลี่จินหลิง บุคคลสำคัญที่ช่วยผลักดันการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 13 เมตรจำนวน 2 กล้อง แก่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทย ตัวแรกติดตั้งแล้วที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ และตัวที่ 2 จะติดตั้งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในปี 2568 ซึ่งจะช่วยตรวจสอบการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปจุดที่ 2 เป็นที่ตั้งของกล้องโทรทัศน์วิทยุเทียนมาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 65 เมตรผู้แทนสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติกราบบังคมทูลถวายการสาธิตการทำงานร่วมกันด้วยเทคนิคการแทรกสอดระยะไกลที่เรียกว่า VLBI ของกล้องโทรทัศน์วิทยุ 3 ตัว คือกล้องโทรทัศน์วิทยุของไทยเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 เมตรที่เชียงใหม่ กล้องฟาสขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 500 เมตรที่มณฑลกุ้ยโจวและกล้องโทรทัศน์วิทยุเทียนมาซึ่งหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติมีคณะเจ้าหน้าที่และนักดาราศาสตร์ไทยเข้าระบบออนไลน์มาจากเชียงใหม่ด้วยรวมระยะทางการทำงานร่วมกันแบบ VLBI เป็นระยะทางไกลถึง 2,620 กิโลเมตร กล้องโทรทัศน์วิทยุแต่ละตัวจะจับสัญญาณและบันทึก ที่อาคารศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ VLBI ทอดพระเนตรแบบจำลองเครือข่าย VLBI และห้องควบคุมปฏิบัติการ VLBI ศาสตราจารย์เซินจื้อเฉียงผู้อำนวยการสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กราบบังคมทูลเรื่องสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ความร่วมมือระหว่างสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กับประเทศไทยและความร่วมมือระหว่างกันในอนาคต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้เมื่อปี 2552 ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้กับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนของประเทศไทยในด้านการศึกษาค้นคว้าด้านภูมิมาตรศาสตร์และการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกซึ่งต้องใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุ 2 ตัวที่มีระยะห่างอย่างน้อย 1,000 กิโลเมตรเพื่อรับสัญญาณคลื่นวิทยุย่านความถี่ S และ X จากวัตถุท้องฟ้าที่ให้กำเนิดคลื่นวิทยุในห้วงอวกาศลึกในเวลาเดียวกันนำข้อมูลมาประมวลผลหาพิกัดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกได้แม่นยำในระดับมิลลิเมตรต่อปี สถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้ได้จัดสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาด 13 เมตรจำนวน 2 กล้องให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทยที่จังหวัดเชียงใหม่และปีหน้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนอกจากนี้จะติดตั้งที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดสงขลาในปี 2569 ด้วยงบประมาณของไทยซึ่งอยู่คนละเปลือกโลกและห่างจากจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 1,300 กิโลเมตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยและทรงติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์อยู่เสมอการประมวลผลข้อมูลจากสถานีดาราศาสตร์ต่างๆช่วยให้ทราบถึงสิ่งที่มีผลต่อคนและโลกของเราเช่นเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศสภาพทางภูมิศาสตร์การเกิดภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวภาวะโลกร้อน ยิ่งมีความร่วมมือกับหลายๆประเทศทั่วโลกยิ่งจะช่วยให้การศึกษาวิจัยทางดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ของไทยก้าวหน้าตามไปด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้เวลา 10:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวม 3,747 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พัฒนาการศึกษาและท้องถิ่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม สร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี มีจิตสาธารณะและทักษะวิชาชีพ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำงานร่วมกับชุมชน สร้างธุรกิจเพื่อสังคม เกิดตลาดชุมชนนาดงนกยุงไดอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ด้านงานวิจัยได้รับรางวัลระดับนานาชาติ อาทิแบบจำลองการเกิดเมฆในเขตร้อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำฝนเทียม บรรเทาภัยแล้งในพื้นที่การเกษตร และเครื่องดูดซับฝุ่น PM 2.5 ใช้ในห้องเรียนมาตรฐาน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มุ่งผลิตบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต รับผิดชอบต่อสังคม ท้องถิ่น ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายใช้กระบวนการวิศวกรสังคมพัฒนาท้องถิ่น ใช้ผลงานวิจัยนวัตกรรมและองค์ความรู้พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิต และออกแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก และประชาชนในทุกช่วงวัย วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบ 61 ปี พร้อมด้วยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร โอกาสนี้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต กรรมการบริหารและเลขาธิการได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกำเนิดมูลนิธิเมื่อปี 2505 นามของมูลนิธิหมายความว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยว่าเวลาทำงานควรให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วย มูลนิธิจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อปี 2506 เพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนที่ประสบภัยพิบัติและผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานบรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรตลอด 61 ปีมีผู้ได้รับความช่วยเหลือไปแล้วกว่า 5 ล้านครอบครัว 18 ล้านคนใช้งบประมาณไปแล้ว 3,892 ล้านบาท ปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 67 แห่งเป็นสถานศึกษาและเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตที่จำเป็นให้เยาวชนของชาติมีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แล้วกว่า 5,000 คน หลายคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนรุ่นต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ